ตำรวจสภ.บรบือเขาได้รับแจ้งว่ามีการแทงกันเสียชีวิตแล้วทันทีที่เข้าไปตรวจสอบคุณผู้ชมฮะมันเป็นเขาเรียกคล้ายๆกับบริเวณศาลาวัด
อืม
เป็นการต่อศาลาอเนกประสงค์ของวัดเนี่ยนะฮะก็แสดงว่าฆ่ากันในบริเวณวัดเลย
ใช่
โดยจากการไปตรวจสอบคนตายชื่อว่าพี่สุดสาครคุณผู้ชมฮะพี่สุดสาครเนี่ยถูกมีดแทงแล้วคนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายบุราน
ค่ะ
พี่สุดสาครเองตอนที่ไปเจอเนี่ยโดนแทงหลายแผลนะครับเป็นอาวุธมีดปลายแหลมส่วนพี่บุรานคนที่ลงมือก่อเหตุก็ไม่ได้หลบหนีเห็นบอกว่าหลังจากแทงเสร็จได้มีการใช้อาวุธมีดปลายแหลมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งซ่อนอยู่ในเบาะรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจเนี่ยไปตามยึดได้
อืม
โดยถามบอกเกิดอะไรขึ้นทำไมมันต้องมาก่อเหตุกันเนี่ยนะฮะในบริเวณวัดปรากฏว่าทางฝั่งของบุรานเนี่ยเมาฮะนี่ฮะนั่งแบบไม่ได้สติเลย
ค่ะ
บุรานพูดเหมือนกับวกไปวนมาแต่พอจับใจความได้ว่าตัวเองเป็นลูกศิษย์วัด แล้ววัดเนี่ยเขาจ้างให้เข้ามาก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์ได้ค่าจ้าง ประเด็นก็คือตัวเองเนี่ยกำลังสงสัยเรื่องเกี่ยวกับค่าแรงใช่ไหม
ใช่เหมือนกับว่าผู้ตายเนี่ยไม่ยอมจ่ายเงินค่าจ้างที่ได้มาด้วยกันเนี่ยให้กับเขาหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าปกติเขามารับจ้างงานวัดเนี่ยเขาก็จะได้ค่าจ้างวันละ100-200ใช่ไหมคะในการต่อเติมศาลาอเนกประสงค์3วันแต่ปรากฏว่าเขามีไปรับงานนอกด้วยก็ไปด้วยกันนี่แหละตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาจะได้ค่าแรงวันละ400ผู้ตายได้วันละ300 3วันผ่านไปกลับมาที่วัดเอ๊ะแล้วทำไมยังไม่ได้เงินค่าจ้างซึ่งเพื่อนที่ตายเนี่ยก็บอกว่าอ๋อนายจ้างยังไม่ให้เงินค่าแรงมาเลยทะเลาะกันสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาอ้างนะว่าผู้ตายถือไม้หน้าสามมาฟาดที่หลังเขาก่อน1ครั้งแล้วทางด้านตัวเขาก็เลยหยิบมีดปลายแหลมมา แทงทางด้านของผู้ตายนั่นเองค่ะ
เห็นบอกว่าผู้ตายมีไม้จะมาทำร้ายเขาเพราะตอนทะเลาะกันเรื่องเงินส่วนเขาเองก็มีมีดก็เลยเกิดการสวนกันเกิดขึ้นอยู่ดีๆเนี่ยนะฮะเขาอ้างไงว่าไงนะตอนที่โดนจับเขาบอกเอาจริงคุณเอามีดไปแทงเขาได้ไงตอนตำรวจถามไอ้หมอนี่มันก็ตอบบอกว่าอ้าวผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีดเข้ามาอยู่ในมือผมได้ยังไงนี่ฮะลองฟังเสียงทางผู้ต้องหาหน่อยนะฮะในบุรานฮะ
ใช่
มือไหนมือไหน ไม่อาวุธมีดอ่ะที่ใช้แทงคนตายเนี่ยใช้แทงมือไหน มือเนี่ยถืออาวุธมีดแทงด้วยมือไหน
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้
จำไม่ได้คนแท่งว่าไหน
แต่เป็นคนแทงไหม
มันก็แรงมากก็เลยจบอาจารย์นี่
แต่เราเป็นคนแทงคนตายใช่ไหม
ครับ อาจารย์บอกว่าพี่บ้านกลับบ้าน
อ๋ออาจารย์
ว่าอันนี้ ผมเลยว่ามามึงจะไปไหนอีกวะนะมันมาเล่นมาก็เลยแทงเลย ผมก็ ใส่มาแล้วผมเนี่ย
หลักฐานมันจะมานั่นกัน
อ๋อ
มันเก็บหลักฐานซี่เสื้อมันมี
นั่นแหละตัวนี้แทง มันก็แล่นตามเองเนาะก็บ่ได้แทงคนเด้มันแล่นตามเองเด้
รถเจ้าของเอามาเก็บไปใส่บ้านนี่ละเด้
แม่น แม่นรถก็
มันไล่มาตำเองก็คือวิ่งให้มาชนมีดเองผมบอกได้แทงมันล่าสุดทางทีมข่าวของเรานะฮะไปเจอกับคนที่เห็นเหตุการณ์ชื่อว่าบุญฉลองอันนี้จากที่จะต้องมาทำกุศลในวัดคุณผู้ชมฮะดันมาฆ่ากันในศาลาอเนกประสงค์ของวัดและเห็นบอกเป็นสัปเหร่อด้วยใช่ไหม
มาชนเอง ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนจริงๆเขาก็มีเป็นสัปเหร่อด้วยแล้วก็มีอาชีพเป็นรับจ้างไปก่อสร้างอะไรทำนองเนี้ยรับงานข้างนอกด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ นี่ ก็คือทั้งเก็บศพแล้วก็รับจ็อบก่อสร้าง
ค่ะ
คุณบุญฉลองเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุทั้งคู่ทะเลาะกันเรื่องค่าแรงที่ดูเหมือนกับยังไม่ได้เงินจนกระทั่งเขาบอกว่าคนตายเอาไม้หน้าสามไปตีทางด้านคนก่อเหตุก่อนคนก่อเหตุก็ใช้มีดฆ่าไก่เนี่ยนะฮะสวนกลับไปเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นหลังจากฆ่าเสร็จเอามีดฆ่าไก่เสียบเข้าปลอกปักแล้วก็จะขี่รถกลับบ้านถูกไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนกับต้องช่วยกันจับกุมเพราะว่าคนตายเองเนี่ยหันกลับไปอีกทีเนี่ยเหมือนกับโดนมีดแทงแล้วก็ร้องเฮือกเฮือกหนึ่งครั้งจนกระทั่งสุดท้ายก็เหมือนกับเสียชีวิตเพราะว่ามีดที่ใช้ในการฆ่าสัตว์เนี่ยก็คือคนก่อเหตุเขาจะใช้มีดฆ่าไก่เนี่ยนะฮะมันปักตัดขั้วหัวใจของคนตายพอดีส่วนคนตายก็เคยบวชอยู่ที่วัดนี้มาก่อน
อืม
คนก่อเหตุก็เป็นสัปเหร่อนี่ฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เอาเป็นว่าคนก่อเหตุเนี่ยเคยเป็นคนที่ฆ่าวัวของหมู่บ้าน
โอ้
แล้วก็มารับจ้างทาสีดังนั้นเวลาฆ่าเนี่ยมันก็เลยเหมือนเอามีดเสียบทีเดียวคือเข้าหัวใจเลย
ค่ะ เหมือนมีความชำนาญ
เมียบอกที่ว่าไอ้มันแทงนี่ มึงนี่เอาอันเจ้านี่เข้าไปในบ้านซากเลยว่าสิ มันนี่ก็เลยอัน เห็นเอาเมียใส่ฝักแล้ว มันนี่พวกนี้ก็บ่สนใจแล้วหันหลังว่าจะไปตัดหญ้า
ค่ะ
หันหลังให้พอตอนนั้นแล้วไอ้นั่นก็ยืนที่รี่อยู่แม่นบ่ล่ะ
อืม
โดนเติบ เถียงไอ้แทงมันอื้อหัวนะ
อืม
มันนี่พ่อใหญ่ก็เลยหันหน้าไปเนาะ ไอ้ถือแทงแล้วย่างยางน้ำก้นเข้ามา
อืม
แทงใส่ตัวหัวใจเลยล่ะ
ตอนนั้นเลือดพัดได้ออกป่ะ
อา
ออก ไหลลงกระหม่อง
อืม
วางศีรษะถือว่านั่นเลยในหัน มันนี่มันมาตายเพียง
นี่ฮะแล้วล่าสุดไหนเขาดูที่โรงพักหน่อยดิฮะ
ค่ะ
ขนาดหิ้วจากที่ก่อโอ้โห นี่บริการทุกระดับประทับใจฮะ
ค่ะ
พนักงานสอบสวนคงกุมขมับจะสอบปากคำมันยังไงฮะ หลับแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่ฮะหลับปุ๋ยเลยโดยเบื้องต้นเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะทางด้านของท่านเจ้าอาวาส วัดสุจิตตารามพระมหาสุภกิจเนี่ยนะครับท่านก็ได้เล่าให้เราฟังเหมือนกันบอกว่าทั้งคู่มาช่วยสร้างศาลาอเนกประสงค์แต่ก็ทะเลาะกันหลวงพ่อท่านติดกิจนิมนต์นะฮะจริงๆก่อนจะออกไปกิจนิมนต์ยังบอกเลยว่าให้หยุดให้หยุดเนี่ยนะฮะแต่ไม่นึกว่ากลับมาอีกทีอ้าวฆ่ากันตายแล้วฟังเสียงทางด้านของพระมหาสุภกิจนะฮะ
อาตมาก็เลยแบบให้มาอยู่น้ำนะให้มาอยู่น้ำแกสึกไปแล้วก็เลยให้มาอยู่ซอยงาน ซอยงานแกกับเฮ็ดเวียกอยู่นี่น้ำอาตมาทุกมื้อครับทุกมื้อครับไปมาหาสู่กันกับผู้ก่อเหตุนี่แหละเขาเจ้าไปกินเหล้าน้ำกันอันนี้อาตมาให้เงินแล้วเขาเจ้าไปกินแก้เมื่อยประมาณนี้นะ
นี่ตอนตำรวจคุมมาก่อนจะหลับไหนเพภาพให้ดูหน่อยดิฮะตอนที่ตำรวจคุมมาเมื่อกี้นี้ อันนี้คือยังพอมีสติเมื่อกี้ตอนที่เดินเข้ามาเนี่ยฮะไหนมีเสียงไหม
ทะเลาะกัน
ครับ
แล้วมาให้อย่างมาทำงานก่อสร้างด้วยกัน
แม่ก็เป็นคนเด็กวัดเหมือนกันแหละเหมือนผมไม่ค่อยเข้าไปเขามาเรียกผมมาไปทำไปเล่นไปเล่นด้วย แล้วก็เขาก็มาตีผมว่าเขา
เอาอะไรตีเราอ่ะ
เอาไม้หน้าสามฟาดหลังผมผมก็เลยว่าไปอยากอาจารย์บอกว่ากลับบ้าน ผมก็อยากกลับบ้าน ผมกลับบ้านผมก็
ประมาณนี้แหละครับ